สวัสดีตอนเที่ยงที่วัดโคกตะเคียนนะฮะ พี่ชายกับพี่สะพ้ายใหญ่นะมาจ้างช่างมาติดกระเบื้องให้กับห้องน้ำวัดโคกตะเคียน นะฮะ ปูพื้นแล้วก็ด้านข้างแค่สองแผ่น นะฮะ ห้องนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ทำความสะอาด ห้องนี้ ติดพื้นแล้วยังไม่ได้ติดด้านข้าง ห้องที่สามช่างกำลังติดตั้ง พื้นนะ อยู่ ห้องที่สี่นะฮะ เตรียมการ ห้องที่ห้า ห้องที่หกนะฮะทั้งหมดหกห้องนะฮะ ใช้งบประมาณก็เกือบเกือบ20,000นะแต่ว่าใช้กระเบื้องเกรดต่ำนะฮะกระเบื้องน่าจะเกรด B หรือว่าเกรด C ไม่ทราบ นะครับผม แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ติดนะ <laughs> นะฮะ นะก็ใช้งบประมาณทั้งรวมทั้งค่าแรงก็เกือบ20,000ทั้งหมดใช้กระเบื้องไป 55 56 ตารางเมตรนะค่าติดตั้งตารางเมตรละ100เฉพาะค่าช่างก็5,500นะค่ากระเบื้องก็หมื่นกว่าบาทนะ ก็ทำให้ห้องน้ำดูสะอาดสะอ้านขึ้น <laughs> ในอนาคตนะเมื่อติดตั้งเสร็จครับผมสวัสดีครับ